นี่นะครับ ตรงนี้เป็นหน้า ตอนนี้จะไปตะวันลับลานะครับ ไปผาตะวันลับลา ระยะทางหนึ่งกิโล นี่ก็ต้องเดินเท้านะครับ นี่ครับ เราก็เห็นผาแล้วครับ ตรงนั้นเป็นเขื่อนตะเกานะครับ แล้วภูเขาด้านนู้นเป็นฝั่งเขมรนะครับ นี่นะครับ โอ้สูงนะนี่
ที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขานี่ส้มอนุญาตเด้อจ้ะ
ฝั่งนู้นจะเป็นเขมรนะครับนั่นน่ะ เห็นนะครับก็มาถึงผาตะวันแล้วนะครับ
ช่วงเช้ามั้ง
นี่นะครับ ตรงนี้เป็นหน้าผานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่หรอกตรงเนี้ย แต่ถ้าไปทางนู้นน่ะ น่าจะสูงหน่อยนะครับ นี่ครับทุกคนครับ เสียงนกเต็มเลยครับ ป่าค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ นี่ครับ นี่ครับแม่ผมกำลังถ่ายรูปอยู่นะครับ ตอนนี้ดวงอาทิตย์ยังอยู่สูงอยู่นะครับ ประมาณห้าโมง ดวงอาทิตย์น่าจะตกนะครับ ตกแล้วถ้าเราถ่ายรูปเนี่ยมันก็จะสวยนะครับ นี่ครับ